หลังจากที่ได้รับฟังคลิปของการดึงเสน่ห์ตัวเองออกมา สถานที่หรือจุด checkpoint ในเรื่องของความรัก รวมถึงลักษณะของคู่แท้ในคลิปแรกแล้ว เป็นอย่างไร คลิปนี้จะมาพูดต่อเราจะมาพูดถึงในเรื่องของนิยามของความรัก การที่จะได้มาแห่งความรัก และการที่จะรักษารักเหล่านั้นเมื่อได้มาแล้วทำอย่างไรให้อยู่อย่างยืนยาว ในแต่ละลัคนาราศีเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไป เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ลองมาพิจารณานำไปปรับใช้กันดู เรื่องของการดูแลเอาใจใส่กันนะ อันนี้คือเป็นเรื่องหลักๆเลย เรียกได้ว่าถ้าเราทำให้เขาเห็นในความพยายามของเรานะ ช่วงแรกๆเนี่ย เห็นในความพยายามเลยว่าต้องการดูแลคุณนะ ต้องการเทคแคร์คุณนะ เท่านี้เองนะครับ ก็จะได้ใจมาละ ประการถัดมานะครับ พูดจาเนี่ย เอาเรื่องวาจาก่อน ชอบคนพูดสุภาพ ชอบคนพูดจาดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราสุภาพกับเขา พูดจาดีกับเขา ก็จะได้ใจมาอีกส่วนหนึ่ง รวมถึงว่าถ้าใช้ชีวิตอยู่คู่กันแล้วนะ เนี่ย ถ้าเราทำตัวสุภาพนะ ทำตัวบุคลิกดี อ่อนโยนต่อกัน ไม่ใช้ความรุนแรงให้เกิดขึ้น เท่านี้ก็จะอยู่กันได้อย่างยืดยาวครับ แล้วก็คอยบอก คอยสอน คอยเตือนสตินะ เป็นคู่เขาเรียกว่าคู่ปัญญานะ ต่างฝ่ายต่างมีความรู้ มีความสามารถ มีความเก่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเป็นผู้ที่จะยอมรับฟังความคิดเห็นของคู่ชีวิตเราบ้างนะครับ เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วนะ เขาเป็นเหมือนศิลานีอ่ะ คอยรับฟังปัญหาต่างๆ เมื่อเกิดทุกข์เกิดภัย เขาก็จะคอยรับฟังปัญหา เขาก็จะยอมรับความคิดเห็น ยอมรับความรู้ที่เราเสนอไปให้เขา เลยเป็นที่มาของการพูดกันด้วยหลักเหตุผลไงครับ แล้วจะทำให้คู่กับเราเนี่ยนะครับ อยู่กันไม่ทะเลาะกัน หลายคนนะครับ ได้มีโอกาสเดินทางไปทำงานยังแดนไกลเนี่ย ยังต่างประเทศก็ได้ หรือว่าเกิดอีกจังหวัดหนึ่งไปทำงานอีกที่หนึ่ง พอไปทำงานที่ไกล ไปทำงานแดนไกล ก็ต้องคอยติดต่อนะครับกันด้วย แต่การติดต่อกันเนี่ย ไม่ใช่ติดต่อธรรมดา ติดต่อร่วมลงทุน ร่วมค้าทำธุรกิจร่วมกันนะ นำสินค้าแดนไกลมาให้คู่เราเป็นคนขาย เพื่อให้เขาได้เงินทองได้กำไรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ก็นับว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งเลยนะที่จะสร้างความผูกพันสร้างความสัมพันธ์เป็นอันดีกลับเข้ามาด้วย เรียกว่าเป็นทั้งคู่ชีวิต คู่ธุรกิจ หรือว่าจะทำธุรกิจร่วมกันเองก็ได้นะครับ เพราะว่าทั้งเราทั้งคู่เวลาทำธุรกิจร่วมกันทำการค้าร่วมกันเนี่ย จะไปกันได้ด้วยดี แต่ชอบทะเลาะกันเรื่องวาจานิดหน่อย ประการถัดมานะครับ ต้องเป็นที่ปรึกษาหลักในชีวิตเขาเลย คอยสังเกตดูว่าเขามีปัญหาอะไรเพราะบางทีเขามีปัญหาเขาไม่บอกเขาเงียบนะเขาเก็บงำเราคอยสังเกตดูว่ามีปัญหาอะไรแล้ว เสนอแนวทางแก้ไขไปร่วมแก้ไขกับเขา ต่อมานะครับ เรื่องในบ้านเนี่ยแบ่งหน้าที่กันเรื่องในบ้านให้คู่เราเป็นผู้ดูแล ส่วนเราเนี่ยออกไปลุย นะเต็มที่เต็มร้อยเลยถ้าให้เขามี พื้นที่ส่วนตัวก็ได้ภายในบ้านบ้างหรือว่าให้เขาดูแลภายในบ้านความระเบียบความเป็นระเบียบเรียบร้อยต่างๆภายในบ้าน เท่านี้ก็จะเป็นสุขแล้วนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยตัวคู่ของเราเนี่ย แอบมีบางมุมนะที่อยากมีโลกส่วนตัวบ้าง ทีนี้พอถึงเทศกาลสำคัญสำคัญอะไรมีขนมมีของฝากมีอะไรประมาณแบบนี้ก็จะช่วยชุบชีวิตนะความเหงา ความหดหู่อะไรต่างๆให้กลับพลิกฟื้นขึ้นมาได้เป็นอย่างดีครับ บางคู่เนี่ยชอบการนวดการดูแลด้วยการนวดนะครับ เราก็ดูแลด้วยวิธีนี้แหละเป็นการสร้างความสุขให้เขาเขาก็จะได้กลับมาสร้างความสุขให้กับเราได้ด้วยแล้วก็อย่าลืมพาไปตามร้านสปาเงี้ยนะครับ ดูแลผิวพรรณ ซื้อทองให้ซื้อเครื่องเพชรให้โอ้โหรับรองได้ว่า สุขกันทั้งชีวิตเลยในเรื่องราวของความรักไม่ได้มีแค่ความหวานอย่างเดียวความรักของแต่ละบุคคลนั้นก็จะต้องมีอุปสรรคต่างๆนั้นเข้ามาเกิดขึ้นด้วยในอุปสรรคต่างๆที่จะโคจรเข้ามาที่จะส่งผลให้ในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความรักพังมีอะไรบ้างจะได้รู้เรียนรู้ไปด้วยกันป้องกันไปด้วยกัน ถ้าในสิ่งที่กำลังจะพูดต่อไปนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเราก็จะรู้ไงว่ามันเป็นความที่ไม่ถูกต้องที่เข้ามาในครอบครัวแล้วจะได้ช่วยกัน ปรับปรุงให้ ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาฟื้นดีเช่นเดิม ประการแรกเลย คือหน้าที่การกระทำของเราหรือเนื้องานการกระทำงานของเรานี่แหละ หลายๆคนนะครับไปทำงานไกลกันไปทำงานเวลาไปทำงานเนี่ยห่างไกลคู่นะมันเกิดความเหงามันเกิดการไม่มีเวลาให้กัน เรื่องนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะแก้ไขลำบากเพราะหลายๆคนมันถูกลิขิตมาในอารมณ์แบบนี้ต้องไปทำงานที่ไกลเพื่อหารายได้กลับเข้ามาให้กับเธอนั่นแหละนะครับกลับเข้ามาให้กับคู่ของเรา แต่พอวันเวลาผ่านไปนะก็จะมีโอกาสหวนกลับมา อยู่ใกล้กันอยู่ใกล้ชิดกันแต่ถ้าคู่ไหนที่อยู่ใกล้ชิดกันดีอยู่แล้วนะก็นับว่าเป็นความโชคดีไป ประการที่2อันนี้อยู่ใกล้กันนะแต่ว่าก็เหมือนเดิมคือไม่มีเวลาเพราะว่ามีเนี่ยนะครับ สู้ชีวิต หนักเอาเบาสู้สู้ทุกอย่างเพราะนั้นจะหาเงินกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มีโอกาสต่างๆนั้นเข้ามา จนทำให้ ไม่มีเวลาให้กับคู่และก็คนรัก ประการที่3การไม่ตรงต่อเวลานะ ไม่ตรงต่อคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ คือความจริงไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ตรงต่อเวลาไม่ได้ ตั้งใจที่จะผิดต่อคำมั่นสัญญา แต่บางครั้งนะครับ งานเข้าต้องยึดงานเป็นหลักก่อน เลยกลายเป็นว่า งานดีแต่ว่าความรักนั้นล่ม กลายเป็นว่าเรื่องขยันของเราหาเงินของเรา แต่กลับไปเป็นพิษภัยในเรื่องความรักซะได้ ก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยชาวมีนเนี่ยเรื่องความเหงาเรื่องความห่างนะครับจะเป็นประเด็นหลักๆแต่ความเหงาความห่างมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเราแต่มันจะไปเกิดขึ้นกับความรู้สึกของคนรักนั่นเอง ประการถัดมานะครับเขาเรียกว่าเสน่ห์ต่อฝูงชนเสน่ห์ต่อฝูงชนเกิดจากอะไรเกิดจากการที่ชาวมีนเนี่ยเห็นใครก็ชอบช่วยเหลือเห็นใครก็ชอบเอ็นดูชอบเมตตา เป็นคนดีต่อสังคมไงครับ เลยทำให้ว่าคนรอบข้างรักนะรักชาวมีน จากที่เคยเป็น คนที่เราไปช่วยเหลือเขาพอเขาปลื้มเราอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์จากที่เคยเป็นเพื่อนที่เราไปช่วยเหลือเขาเขาก็พัฒนาความสัมพันธ์มาเป็นอีกแบบก็เรียกได้ว่าบางครั้งมีเกณฑ์มือที่3นั่นแหละนะครับเนื่องจากความดีที่เรากระทำไว้ที่เราสร้างไว้อันนี้ก็ต้องดูแลบริหารตัวเองให้ดีๆนะเพราะบางครั้งเนี่ย มีนเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์แฝงลึกๆอยู่นะลึกเลยแหละนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ขุดออกมาแล้วนะครับหรือว่าโคจรดาวโคจรมากระตุ้นแล้วเนี่ยทำให้มีเสน่ห์เปล่งปลั่งขึ้นมาได้อย่างง่าย ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวมีนนะครับงานก็ต้องทำเงินก็ต้องหารักก็ต้องดูแล ในทางหลักธรรมได้กล่าวถึง หลักการของความรักเอาไว้4ประการใครทำได้แบบนี้ไม่ว่าจะมีผลกระทบใดๆร้ายแรงแค่ไหนเข้ามาในเรื่องของความรัก ก็จะรักษาเอาไว้ได้ ข้อที่1ศรัทธาเสมอกันมีความเชื่อเสมอกันเลื่อมใสในสิ่งสิ่งเดียวกันข้อที่2ศีลเสมอกัน คือการทำสิ่งปกติให้เหมือนกันไม่ฆ่าสัตว์เหมือนกันไม่ลักขโมยเหมือนกันไม่ประพฤติผิดในกามเหมือนกันไม่โกหกเหมือนกัน ไม่ ขาดสติไม่ดื่มน้ำเมาไม่กินเหล้าเหมือนกันแค่นี้เอง ข้อที่3จาคะเสมอกันคือต่างฝ่ายต่างเสียสละเขาให้เราเราให้เขา ช่วยเหลือเราพอเราถึงเวลาเราก็ช่วยเหลือเขา และข้อที่4ข้อสุดท้ายปัญญาเสมอกัน รู้ดีรู้ชั่วเสมอกันเข้าใจกัน เข้าใจในสิ่งสิ่งเดียวกันมองตาก็รู้ใจอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ด้วยนะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ช่วยดลบันดาลให้ทุกๆคู่รัก ทุกๆความรักที่มีเกิดขึ้นมา มีแต่ความสุข สมหวัง อยู่กันได้อย่างยั่งยืนยาวนาน เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน ด้วยเทอญโชคดีนะครับ ทุกๆลัคนาราศี